สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาชินราชอินโดจีนนะครับเป็นพิมพ์แต่งมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับมูลค่าที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรายละเอียดนะครับเบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมส่งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันครับผม
รุ่นนี้นะครับเขาจะแต่งเก่าหมายถึงว่า องค์พระนะครับเนี่ยนะครับเขาจะขัดเรียบเลยนะ อ่าในความเข้าใจของผมนะครับแล้วเม็ดพวกนี้เขาจะมีรอยตอกนะครับ อ่าแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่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  อ่าเม็ดพวกนี้นะครับเขาจะเป็นรอยตอกลักษณะแบบนี้นะ อ่าในความเข้าใจของผมนะครับเนี่ยนะครับ อ่าพิมพ์แต่งเก่านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าลักษณะนะครับ พิมพ์แต่งเก่านะเริ่มแรกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตอื่นนะครับที่ผมดูนะครับอ่าบริเวณตรงผิวหน้าอกตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาจะเกาผิวนะครับตึงๆเรียบๆเลยนะอ่านี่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  ศึกษาไปพร้อมกันนะครับเนี่ยผิวเขานะครับจะตึงเรียบแบบนี้นะ อ่าเนี่ยครับมือเขาเนี่ยครับอ่าเขาจะมีรอยเฉาะนะครับรอยเกานะครับบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับผมอ่าที่ผมดูนะอ่าเดี๋ยวเราเลื่อนไปตรงบริเวณหน้าอกนะครับอ่าบริเวณตรงแขนนะครับผิวเขาจะเรียบตึงนะครับ อ่าเป็นพิมพ์แต่งนะครับทุกท่านนี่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 ศึกษาไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไปดูบริเวณใบหน้าท่านนะครับอ่าจะมีรอยแต่งนะครับรอยเกานะครับ อ่าแล้วก็จะมียาขัดนะครับสีแดงๆบริเวณตรงนี้นะครับอ่านี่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  อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับยาขัดนะครับก็จะมีบริเวณสีแดงๆลักษณะแบบนี้นะ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับนี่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  อ่าดูไปพร้อมๆกันนะครับอ่าหน้าท่านเนี่ยเขาจะเรียบๆนะครับคือเกาผิวมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าผมก็เช่ามาศึกษาเช่นกันนะครับเหมือนเพื่อนๆนะครับ อ่ามือใหม่ผมจะถนัดพระเหรียญมากกว่านะครับแต่แบบนี้มีแบบนี้เนี่ยผมก็ยินดีรับเช่านะครับ อ่าแบบนี้นะครับแต่เราไปดูนะครับด้านอื่นกันนะครับผมจะดูนะครับฐานบัวบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะมีรอยแต่งนะครับลักษณะแบบนี้นะครับนี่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  อ่าบริเวณฐานบัวนะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีรอยแต่งความเก่านะครับ อ่าคราบสนิมพวกนี้นะครับอ่าก็เป็นธรรมชาตินะครับของโลหะนะอ่าสีดำๆพวกนี้นะครับเนี่ย นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับในความเข้าใจของผมนะ อ่าตรงนี้นะครับบริเวณด้านหน้านะ อ่านี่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 ดูตรงฐานนะครับ อ่ารอยรอยเกานะครับรอยเกาของพื้นเนี่ยนะครับแต่งแบบนี้นะครับหลายสิบปีนะครับผมแต่งเก่านะครับ อ่าตรงบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านอื่นกันบริเวณซุ้มด้านนอกนะครับพวกนี้นะครับอ่าก็จะมีรอยนะครับรอยแต่งนะครับอ่ารอยเก็บงานนะอ่าเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับนี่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  อ่าซุ้มพวกนี้นะครับเนี่ยจะมีรอยเก็บงานนะครับลักษณะเนี่ยจะเรียบๆนะครับคมๆแบบนี้นะ อาจจะมีคราบยาขัดนะครับธรรมชาติของพระแท้จะเป็นแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับนี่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  กระหนกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราเลื่อนนะครับกระหนกนะครับด้านบนนะครับฝั่งขวา อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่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  อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับลักษณะของพระแท้พระหล่อจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณด้านข้างกันด้านข้างนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นข้างประกบแบบนี้นะอ่า ด้านข้างเนี่ยจริงๆนะครับถ้าไม่พิมพ์ไม่แต่งเนี่ยจะเป็นข้างประกบนะอ่าแต่ถ้าเป็นพิมพ์แต่งเนี่ยจะเป็นข้างเรียบๆนะครับรอยเก็บงานลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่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  อ่าถ้าเป็นพิมพ์แต่งเนี่ยเขาจะแต่งเรียบเก็บงานลักษณะแบบนี้นะ อ่าถ้าเป็นพิมพ์แต่งเก่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าถ้าพิมพ์เป็นพิมพ์แต่งใหม่เนี่ย นะครับเขาจะบางนะครับผมเนี่ยครับอ่าเนี่ยบริเวณตรงนี้เขาจะเรียบนะครับแต่บริเวณตรงนี้ยังเห็นรอยประกบอยู่นะธรรมชาติของเขานะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยยังมีเห็นรอยประกบนะครับ อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมนะครับอ่าฝั่งซ้ายด้านบนนะครับ อ่านี่นี่นี่จะเรียบลักษณะแบบนี้นะ อ่าจะแต่จะมีร่องรอยนะครับเห็นรอยประกบลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย รอยประกบนะครับของหุ่นเทียนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าในความเข้าใจของผมนะมีแบบที่ผมบอกนะครับผมรับเช่านะครับ อ่านี่นี่นี่องค์นี้ผมเช่ามาในราคา หนึ่งแสน บาทนะ อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านหลังกันด้านหลังนะครับลักษณะของพิมพ์แต่งเก่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนะครับรอยตอกนะครับอ่าเม็ดพระศพตรงเนี้ยจะเป็นรอยตอกกลมๆนะครับผมอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ อ่านี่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  อ่าจะเป็นรอยตอกนะครับบริเวณตรงนี้จะมีรอยเกานะครับ อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นรอยตอกนะครับหมุดกลมๆแบบนี้นะ อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ อ่าลึกๆคมๆลึกๆลงไปแบบนี้นะครับของแท้นะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณอื่นกันบริเวณถัดไปนะครับผมก็จะดูฐานนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่าก็จะมีรอยแต่งนะครับเขาจะแต่งตรงนี้เรียบนะครับแล้วก็มีรอยขีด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 อย่างนี้นะครับแล้วแต่ช่างนะครับในการแต่งนะ อ่านี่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  อ่าถ้าอธิบายไม่เข้าใจยังไงต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็พยายามจะทำให้พระได้ได้หลายรูปแบบนะครับผมเช่ามานะครับผมก็พยายามจะดูไปด้วยกันนะครับบางทีก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับอ่านี่นี่นี่รอยกาวแบบนี้นะครับ อ่า ถ้ามีพระเครื่องนะครับทุกประเภทนะครับก็ส่งรูปมาได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ช่องคำอธิบายไว้ให้แล้วนะครับนี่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 ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะอ่าตรงฐานตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับเขาจะแต่งนะครับลึกลงไปแบบนี้นะอ่าลักษณะเป็นเส้นนะครับแต่งแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปเราไปไล่นะครับเนี่ยพื้นด้านหลังนะครับเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะ อ่าลักษณะแบบนี้นี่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  อ่าพื้นนะครับเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีรอยแต่งนะครับสังกติลักษณะแบบนี้ นะครับผมอ่าแล้วก็พื้นเนี่ยนะครับเขาจะตึงนะครับ ลึกลงไปแล้วก็มีคราบยาขัดนะครับธรรมชาตินะครับของพระเก่านะครับผมอาจจะมีรอยนะครับคราบเบ้านะครับคราบตกทรายลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ อ่าตรงนี้นะบริเวณด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณฐานพระด้านล่างกันครับในความเข้าใจของผมเนี่ยรอยตอกเนี่ยต้องจำให้แม่นนะครับลักษณะการตอกนะครับอ่าแล้วก็พื้นนะครับพื้นเนี่ยนะครับก็จะมีรอยแต่งตะไบนะครับเดี๋ยวเราไปดูโฟกัสโค้ดกันนี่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  อ่าโค้ดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นรอยตอกนะครับอ่าเป็นตัวตอกจดจำให้แม่นนะครับลักษณะแบบนี้ อ่านี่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  อ่าตรงนี้ก็เป็นรอยกงจักรนะครับผม อ่าลักษณะเนี่ยตัวตอกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปตรงบริเวณพื้นนะครับ อ่าเนี่ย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 บริเวณตรงนี้นะครับเห็นที่ผมบอกนะครับจะมีรอยแต่งตะไบนะครับ อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าบางองค์นะครับแต่งหยาบก็มีนะครับอ่านะครับผมอ่าเนี่ยนี่นี่รอยแต่งตะไบนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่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  อ่าการรีวิวของผมเนี่ยเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องคำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าท่านลูกค้านะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องนะครับเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามเราชมสวัสดีครับ